สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เตรียมตัวไปโรงเรียนเด้อค่ะเด้อมิ่ง เตรียมตัวไปโรงเรียน ผูกใส่กันกับแม่แล้ว อืม กินน้ำบักอย่างเก่งเลยพุ่น ระวังแน่เพิ่นสิคาบ <laughs> คาบถังแลน ผมจะไปโรงเรียนแล้วนะครับ เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วครับ เออ ตาวเอ้ยตาว อืม คุณตาคำราม แป้งแป้ง อาแป้งอาแป้ง อ่า บ่บ่อิ่มเด้เอาน้ำใส่ให้อีกแหน่เป็นหยัง <laughs> บ่เข้าวิดหูเลย อะยกเบิ่ง อะยกเบิ่ง ใส่ขนมครกติดบ่ ขนมครกติดไหมครับ อือ ขนมครกติดบ่ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่งยกขึ้นเบิ่ง ยกปากขึ้นเบิ่งโอ้ย แน่แน่ หยุดนะคะ หยุดนะคะ <laughs> นาน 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 นอน หยุด กะเด็กน้อยเนาะก็สิบ่ให้ดื้อจักหน่อยแหน่ติ เออ เธอนี่ก็ได้เนาะ นั่นนี่เอากินน้ำก่อน กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนให้ อิ่มก่อน ปล่อยแม่มิ่ง อย่าดึง ปล่อย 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 เบิ่ง ออกอีกแล้ว โอ้ย อื้อ อื้อ <laughs> ศึกชิงอันสายยางอีกแล้ว <laughs> เออ แม่ปล่อยแล้ว แม่ว่าเศร้าอยากแล้วล่ะ เออ เอากิน กิน เออ กิน กินลูกกิน เออ ผมสิกินให้อิ่มครับ ผมจะไปโรงเรียน ไปถึงโรงเรียนแล้วผมก็จะได้เล่นสบายเลยครับ คือว่าอิ่มแล้วไหมค่ะ อิ่มแล้ว ผมจะได้ไปเล่นสบายเลย โอ้ยอีกแล้วตาเอ้ยเนาะ <laughs> เมียนบ่เลิกบ่แล้วโอ้โหยเอาถุงยางถุงมือมาแน่โอ้ยสิไปไสมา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 เลย มาครับมาไปไปแปงแปงผมจะไปโรงเรียนแล้วครับ ผมจะไปโรงเรียนแล้วครับ <laughs> เตรียมโตโอ้โหยเตรียมโตเป็นเวลาโดนอยู่ขุดหลุมแล้ว ขุดหลุมอีกแล้วอืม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 จ้างกับไปบ่ได้ผูกใส่กันไว้ <laughs> ไปบ่ได้แล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับผมผมไปแล้วครับผมเอาเอาเอานั่นโอ้โหให้ผมกินน้ำแน่ให้ผมกินน้ำแน่ครับผมอืออือหาวแล้วหาวแล้วเตรียมตัวแล้วนะครับผลโอ้อย่าไถอย่าไถอย่าไถไถดีแท้นี่เนาะนั่นวิตามินซีครับผมวิตามินซีครับคุณกล้วยกล้วยกล้วยอ้อยครับอ้อยกล้วยอ้อยกล้วยอ้อยกล้วยครับกล้วยมาแล้วครับกล้วยหวานหวานมาแล้วครับกล้วยครับกล้วยกล้วยอ้อยครับกล้วยอ้อยโอ้โหแซ่บครับแซ่บคุณหมดแล้วครับหมดแล้วครับเดี๋ยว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 ไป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  มันจะไปโรงเรียนแล้วครับ ไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้วครับ ก็ ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ มิ่งเดินไปโรงเรียนอยู่นะคะ แม่สีขอจบคลิปป่วนๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ